ชูทางใจ เศร้าสะเดออาย ฮักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลง ถึงแม้หักอายแต่น้องทำบา บ่ลง
เอียงนิดนึงเดินเอียงหน่อยนะ
ค่ะเจ้าของรถทะเบียนกพ สามหนึ่งหกแปดนครปฐมกรุณาขยับรถนิดหนึ่งนะคะ
บ่ลง บ่ลงน้องเฮ็ด
สวยสวยงามฟ้าครามสายลมเพลินสุขใจสมเดินชมพฤกษ์ไพร สุขหัวใจแสนสุขหัวใจข้าเพียงเดินล่อไปในไพรชมพูนกเอ๋ยนกบินเหินลอยเล่นลมเคียงคู่สุขสมเพลินตาหน้าดู จูบกรูเสียงจู
คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะอันลังนุ่งบนหลังควายในยามเย็น
เดียว
โอ้พี่ กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจนไม่น่ามน จึงไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวก็ไม่มองเพราะเราจนกระเป๋าแรง คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้ น้องเป็นแฟน
ต้องทำเสียงแบบดาวบ้านดอนด้วยสิ
เอาอย่างนั้นเลย มันน่าทำฝนตกมาต้องไถนาดำนานาดำงานจะหนักในวันทำทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงจะเหนื่อยแค่ไหนทำเรื่อยไปไม่บ่นสักคำโธ่เอ้ยเวรกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน โอ้ โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน คิด ขึ้นมา น้ำตา มันไหลริน จะมีสา ใดสนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอ จะรักเธอเพียงคนเดียว พี่ไพบอกให้ร้องเหมือนดาวบ้านดอนนะ แต่ร้องเพลงให้จบยังเกือบไม่จบ
เห็นแต่งตัวแต่ชุด ที่ หงสาพยากรนะครับ บอกว่าวันที่สิบสองจะมีงาน
ครับใช่ฮะ
อ่ะเชิญเลยเชิญเลย
ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่ๆน้องๆนะฮะในชมรมและก็ต่างชมรมด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ที่
ก็วันที่สิบสอง สิบสาม นะ ที่สำนักของสาพยากรเนี่ยนะครับก็จัดงานไว้ครูพี่
ครับ
นะครับแล้ววันที่สิบสองในตอนกลางคืนเนี่ยก็มีรำวงย้อนยุคนะครับซึ่ง คนที่มาเขาเรียกอะไรเชียร์รำวงเนี่ยก็คือพี่น้อง วิทยุสื่อด้วยกันนี่แหละนะฮะทำกันเองร้องรำทำเพลงกันเองแล้วก็
ครับ
รวบรวมเงินนะครับโทรตามสมาชิกว่าเอ๊ะวันนี้นะครับทานแชร์ที่ไหนบ้าง
ครับ
กินกันยังไง
โอ้โหน้องนกน้องนกแชร์เปียบ่อยน้องนกตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
แล้วโทรตามเลยนะ <laughs> เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งนี่ขนาดเดือนละครั้งนะ
ล่าสุดนี้สูตรใส่ไม่ได้แล้วครับช่วงนี้นอนดึกครับทำโปรเจกต์ใกล้จบแล้วนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะครับอีกหน่อยจะไปเป็นคุณครูแล้วครับ
อ่าฮะ
อ่านอกเรื่องนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เรื่องแชร์เราต่อนะครับ
อ่ะ ครับ เข้าเรื่องเลยครับ
ขออนุญาตนะครับเช็ครายชื่อนะครับวันนี้จะมีผู้ที่ได้เปียร์แชร์นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดท่าน
โอ้
ที่มาวันนี้แต่ได้เปียร์จริงๆเนี่ยแค่สองคนนะครับ
ครับ อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศเช็ครายชื่อก่อนแล้วกันนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ในการเปียร์แชร์นะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณเสวกนะครับวันนี้เดินทางมานะครับแล้วก็กลับแล้วตามกฎชมรมของเราคือถ้าเกิดมากลับก่อนไม่เป็นไรเราให้ชื่อในการจับเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ก็มีพันตำรวจโทกาลเวกนะครับมีคุณพ่อกิตพลันนะครับแม่พิมพ์พิมุกนะครับพี่ลิมคุณวิทยานะครับพี่ต้อยเทอร์โบนะครับ ก็มีพออเตอร์นะครับมีพี่ไข่
ไอ้พวกนี้อยู่นี่ยังไม่ได้แชร์ทั้งนั้นเลย
ครับ
มีพี่ไก่ด้วยมี
ไอ้ไอ้ไอ้พวกที่เขาได้เขากลับไปไปหมดแล้ว
มีไข่แล้วก็ต้องมีไก่ด้วยนะครับไก่ก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีประกัน และมือสุดท้ายนะครับก็คือคุณอาสุนทรนั่นเองครับ
โอ้
มีใครที่วันนี้มา แล้วไม่มีรายชื่อบ้างครับ เอออาสอกล้องนำสินครับขอขออภัยขออภัย
อ่า เห็นไหม อาสอบอกเฮ้ยลืมข้าได้ยังไงใช่ไหม
เอาขอขอฉลากเพิ่มหนึ่งใบครับขอฉลากเพิ่มหนึ่งใบ
ฉลากเพิ่มหนึ่งใบนะครับ
วันนี้
เปียไปแล้ว
อาสอเบียร์ไปแล้วอาสอเบียร์ไปแล้ว
เออ
อ่านเรียบร้อยแล้วต้อยอ่านแล้ว
อ่าพี่ต้อยอ่านแล้วครับพี่ต้อยเทอร์โบครับ
ต้อยยังอยู่
ฮะยังอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปขออนุญาตนะครับเมื่อกี้มีคนมีคนแย้งมานะครับ
ว่า
ว่าคุณอาสมพงษ์
อาสมพงษ์นะครับ
คุณอาสมพงษ์เปียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับอาสมพงษ์เปลี่ยนแล้ว
อาสอเปียร์ไปแล้วนะไม่ได้จับฉลากนะครับงั้น
ครับ
ตามนี้นะครับก็คือ
อาเปียไปแล้วใช้หมดแล้วด้วยตังค์เนาะ
รู้สึกว่าจะเปียร์ไปนานแล้วด้วยนะครับ อ่าน้องนกนะครับขอเรียนเชิญนะครับพลโทณภัทรสุขจิตนะครับเป็นผู้จับนะครับฉลากผู้ที่เปียร์แชร์สองท่านครับ
เอาไปข้างล่างเลยครับท่านจะได้สะดวกกว่านะครับอ่า
อ่า
จับได้เลยคือไม่ต้องจับออกจับ
ข้างล่างเลยนะฮะ
สองท่านนะครับจับได้เลยนะครับ
ได้เลย จับได้เลยนะ
ครับ
ได้เลย
อ่าแล้วไปอ่านตรงนู้นเลยครับ
อ่าจับได้สองใบ
ฮะ
อ่า
ว่า
อ่าสองใบ
สองใบครับสองใบ
ท่านใดเป็นผู้โชคดี
อ่า
ผู้โชคดีที่ได้แชร์วันนี้นะครับ
อ่า
ครับ
ทัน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 
แทนแทน แทน
ผู้โชคดีท่านแรกได้แก่
เลขที่ออก
ฮะ
พันตำรวจโทกาลเว
โอ้โห
วันนี้ทำบุญเยอะนะครับวันนี้ทำบุญเยอะนะครับ
โชคดีครับ อ่าฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ ฮะ
อ่ะ
เออใช่
อ่านะครับผู้ที่ได้เปียร์แชร์วันนี้นะครับท่านแรกพันตำรวจโทกาลเวครับ
ครับ
ท่านที่สองครับ
ทหารจับตำรวจได้
ท่านที่สองท่านที่สอง
ครับท่านที่สองครับ
ได้แก่ คุณอาสุนทร
คุณอาสุนทรครับอ่า เรียบร้อยไปครับรู้รายชื่อทั้งสองท่าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมร้องเพลงท่านก็ติ๊บมาแล้วกันนะ เออรู้เลยว่าใครได้แชร์นะครับ ครับผมเรียบร้อยใช่ไหมน้องนก
เรียบร้อยครับได้ได้เจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยครับ
อ๋อ อ่ะงั้นก็ฟังเพลงนี้แล้วครับ เห็นเขาบอกว่าของจ่อยสาวดีใช่ไหมเอาลองจ่อยก็จ่อยอาจารย์ไม่
นอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ้งดำดำนำซับก็เสือเก่าๆสาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหาห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนสมเพนใจ
อยู่พูดคุยกันครับนานๆได้เจอกันนะครับ
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้ลบ
ผ่านไปครับห้องนอนคนจน อ่ะพบเธอที่จันทบุรี
บอกแม่แรงเยอะขนาดเนี้ยพลเอกไปไหนโอ้พลพลเอกหนีไม่พ้นนะโธ่
พบเธอที่จันทบุรี
พลเอกหนีไม่พ้นพลเอกหนีไม่พ้น
เจ้า คนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางทา
เดี๋ยวพ่อกลับเพราะว่าที่สมรักเอาบ้างนอนดึกไม่ได้
ไปฝาก